ไม่ใช่ว่าตาที่เป็นเด็กนะเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับพี่ๆวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ วันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าป่าคนเดียวอีกเช่นเคยนะ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีครับ
สวัสดีครับจากช่องเข้าป่ากับพี่นกนะครับ
ก็วันนี้นะพี่ๆพวกผมเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปชายแดนนะพี่ๆอ่านี่เพื่อนผมก็เป็นคนที่แบบเข้าป่ามานานแล้วนะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่เขาจะแบบมาออกช่อง อี พี แรกนะ
ใช่ เพราะว่าปกตินี้เขาไปนอนชายแดนนะพี่ๆโอกาสที่เราหาเจอเขายากมาก เพราะว่าเขาเดินป่าคนเดียว ซึ่งเขานอนที่แบบว่ามิดตาคนมากเลยนะ ซึ่งเขามีที่ตรงชายแดนเยอะมาก ก็เนี่ยเป็น อี พี แรกที่เขามาออกคลิปกับพวกเรา เพราะว่าเราไปเจอเขาตรงที่หนึ่งนะ ก็ชวนกันพูดคุยกันนะ ซึ่งเขาตอบตกลงนะพี่ๆก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนน่ะเล่าเหตุการณ์นะที่อยู่กับชายแดนมานานนะพี่ๆ
ครับ ปกติผมก็เป็นคนนอนแถวชายแดนมานานนะครับเพราะว่าแถวนี้บรรยากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็อุดมสมบูรณ์เพราะว่าแถวข้างล่างนี้มันแบบว่ามันแห้งแล้งผมก็เลยแบบขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่แบบใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ก็ฝากติดตามช่องเพื่อนผมนะ เขาอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆเพราะว่าเป็น อี พี แรกของเขานะพี่ๆก็
อาจจะยังไม่คุ้นชินนะ
ฝาก อืม ฝากไปติดตามเลยนะ แต่ผม
ชื่อชื่อช่องบอกชื่อช่องอะไร
ช่องอะไรนะ
จากช่องเข้าป่ากับพี่นกนะครับ
แต่ผมรับรองเลยว่าคนนี้ของจริงนะพี่ๆ ก็เขาก็รู้จักกับพวกผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะเข้าป่าด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
ใช่
แต่
ถือว่าเป็นดีเลยนะที่เราได้มาเจอกันนะ
อืม ใช่ก็ ขอคลิปเนี้ยพี่ๆก่อนจะรับชมรับฟังคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมทั้งสามคนเลยนะ ช่องเกตเคทีช่องเข้าป่ากับพี่นกแล้วก็ผม PEE ชมป่านะพี่ๆไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็
ครับตอนนี้เราเดินทาง
ใช่ครับวันนี้เรา
จะ
มา
จะขึ้นไปที่
ใช่ไหม
ผมก็จะให้เพื่อนๆนำหน้านะพี่ๆ
ชายแดนนะครับเพราะว่าเราจะไปตามหาแล้วก็ใครให้เพชรจิต
เราจะไปสำรวจนะแล้วก็ได้ข่าวว่าแถวนั้นเนี่ยมีหมอผีแปลกๆมัน
ใช่ครับ
ใช่นะ
ทำพิธีอะไรบางอย่างนะเราก็จะไปดูด้วย
ผมเนี่ยก็จะเป็นคนเดินตามหลังตลอดเลยนะพี่ๆ
หมอพี่คนนั้นเอาเรื่องนะครับผมก็จะมาช่วยวันนี้
ผมนะเป็นคน แบบชอบอยู่หลังให้เพื่อนๆนะ
ครบหมดเลยนะ
ผมก็มี
แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมเนี่ย
ติดตัวอยู่
เข้าใส่คนแรกแน่นอนนะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะ
ที่ผมมีเงิน
วันนี้เพื่อนผมก็สร้างช่องใหม่นะพี่ๆช่องเข้าป่ากับพี่นกนะครับ
งานนี้มันมี นะครับ
ก็ฝากไปติดตามได้นะพี่ๆ
ค่อนข้างที่จะนิ่งนะ
ผู้ชายคนนี้ก็ของจริงนะผมบอกให้เลยนะเพราะเขาก็เข้าป่ากับพวกผมมาตั้งแต่เด็กๆนะพี่ๆแต่ช่วงนี้จะหาตัวยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาอะอยู่ในป่าแถวชายแดนมานานนะ
ต้นไม้นี่เขาไม่ พอเข้าไปแอบได้นะ
อะไรอะกิจ
เป็นรูถ้ำเล็กๆนะ
อ๋อรูถ้ำเล็กๆนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดู นู่นนะ
นี่นะครับมันจะเป็นเมื่อก่อนนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ลำธารนะครับเป็นน้ำตกตอนนี้มันก็แห้งแล้งแล้ว
ใช่
อืม
เมื่อก่อนนี้เป็นทางน้ำ
ต้องรอน้ำฝนนะถึงน้ำจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะมีคนตั้งแคมป์นะเป็นคนตั้งแคมป์ก่อนซึ่งทำผ่านมา
มา เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะพี่กว่าจะขึ้นถึงชายแดนก็ บ่ายโมงได้มั้ง ไป
ป่าตอนนี้ค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับดูจากท้องฟ้านี่คือ เขียวเลยนะครับ
เออตรงเนี้ยคือเขียวมากๆเลยนะไม่มีความแห้งแล้ง
ใช่ อันนี้เราก็ได้เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่
จากที่เรานั่งกันเมื่อกี้ ก็ เดินไปอีกหน่อยเราก็ค่อยนั่งพักกันนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักด้านหน้านู้น
ใช่เราก็เดินกันมา
ดูนะครับ
ชั่วโมงสองชั่วโมงละ
นี่มันมีแบบเป็นหลุมแบบ ที่น้ำมันไหลแล้วมัน
อ่ามันกัดเซาะ
กัดเสาดินแล้วก็เป็นหลุมนะครับ
เป็นร่องรอยการไหลของน้ำเลยนะ
ใช่
ตอนนี้น้ำมันก็แห้งแล้วไม่มีน้ำมันก็ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่ก็ธรรมชาตินะ สบายสบายนะพี่ๆวันนี้
อากาศนี่พี่พี่พี่ดูแบบนี้แดดจ้าแต่ว่าเย็นมากเลยนะ
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ยุงก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะพี่
ตอนนี้ก็ ฝนใกล้ตกแล้วนะครับ
สีฟ้าครึมๆนะฝั่งนู้นเห็นไหม
ๆอืม
ใช่ครับ
ฟ้าครึมๆนะพี่
คือนะครับตอนนี้ฝนใกล้ตก
พี่เห็นป่ะฝั่งนู้นอะฟ้าครึมฝั่งนู้นนะ
ๆนะ เออ
เหมือนว่าฝนมันจะมาจากทางนู้น
ฟ้าครึ้มมาเลยนะพี่พี่
แต่ตอนนี้แดดยังออกอยู่นะเพราะว่า
อืม
เพิ่งจะเข้าช่วงบ่าย
อืม แต่ว่าเราต้องรีบเดินขึ้นแล้วแหละเพื่อนๆเพราะว่า เราน่าจะต้องไปทำแคมป์กันก่อนอ่ะ
ใช่เราจะต้องหาที่แคมป์กันด้วย
ไม่งั้นนี่ฝนตกมานี่เราเปียกเราแย่เลยนะพี่ๆเพราะช่วงเนี้ยไข้ป่ากำลังมาเลยนะ คนในหมู่บ้านเนี่ยติดไข้ป่ากัน เป็นแถวเป็นแถวเลยนะ ไปเราไปหาจุดที่เหมาะสมกันก่อนดีกว่า
อืมพี่ตรงนี้ก็ ถ้ามองไปนี่ เห็นภูเขาฝั่งนั้นเที่ยวไปหมดแล้วแต่ว่า ต้นไม้ก็จะสูง
บรรยากาศนี่ก็ได้เลยนะพี่ๆแต่ฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะ
แต่เราด้านล่างมีภูเขาสูงเลย
เดี๋ยว เอาเอาไงต่อดีกิจ
เดี๋ยวเราจะหาที่
ตรงนี้เป็นไอ้นี่ดงป่าไผ่นะครับซึ่งจะไม่ค่อยมีต้นไม้ต้นใหญ่เพราะจะเป็นมีแต่ต้นไผ่เล็กๆเป็นกอๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะหาที่ตั้ง
ใช่
แคมป์กันก่อนเพราะว่า เราจะต้องหาเอาไว้ก่อนเผื่อฝนจะตกตอนไหนก็ไม่รู้นะ เพื่อความปลอดภัยเราจะได้ไม่เสียเวลาในการทำตอนฝนตก
ใช่นะพี่พี่ ไปเราก็จะนั่งตรงนี้กันก่อนนะ อืมตอนนี้เราก็ได้มานั่งพักสักครู่หนึ่งแล้วนะ
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ยุงไม่ค่อยกัดแล้วนะ เพราะว่าเราทายากันยุงมานะ
ใช่นะพี่พี่
พอกลิ่นก็ยุงไม่เกาะเลยนะเนี่ย ปกติถ้าไม่ทามานี่คือยุงกัดเต็มเลยนะ ได้ยากันยุงจากพี่พี เอฟ ซี มานะ ก็เอามาแบ่งกันใช้เวลาเดินป่านะพี่
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะพี่พี่ผู้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงจะจะครึ่งทางแล้วนะ
ใช่
เพราะเราก็เดินมาสองสามชั่วโมงแล้วตอนเนี้ย ก็ผู้ผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะ ผมก็มีอาวุธติดตัวตลอดเวลานะพี่ๆแต่เพื่อนผมนี่ก็เหมือนก็ เพื่อนทูเนี่ยก็พอมีคาถาอยู่นะ แบบเขาเรียนตั้งแต่เด็กๆอะนะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวเนี่ยตอนเนี้ย พี่ๆเห็นแดดตรงนี้ยังจะแรงอยู่นะ แต่ว่าผมคิดว่าช่วงเย็นนี้ฝนอาจจะตกนะ เพราะว่าลมอ่ะ ตอนนี้ลมแรงมากเลย แล้วก็ ข้างหน้านู่นน่ะฟ้าครึ้มเหมือนกับว่าเมฆกำลังเดินทางมานะ ไม่รู้ว่ามันจะตกตอนไหนเนี่ย เราจึงต้องหาที่แคมป์ไว้ก่อน
ใช่ครับ
เพราะถ้าตกลงมาปุ๊บนี่เราตั้งแคมป์ไม่ทันนี่คือเปียกหมดเลยนะ เราจึงต้องหาที่แคมป์ไว้แล้วก็ค่อยเดินไปหาก่อน จุดที่เราจะ เดินทางสำรวจคืนนี้แล้วก็ค่อยเดินกลับมาตั้งแคมป์อีกรอบหนึ่งนะ
เพราะตอนนี้ลมก็แรงมากเลยนะเพื่อน
ใช่ครับ
ๆก็ ผมก็อยากจะฟังเรื่องราวของ อ่า อะไรนะพี่นกเหรอ
ใช่ครับ
พี่นกนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่นกเล่าประสบการณ์สักหน่อยนะว่าเข้าป่าที่ชายแดนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ
ครับ ที่ป่าชายแดนนี้ช่วงกลางคืนนี้บรรยากาศนี้แบบว่าหนาวมากเลยนะครับแล้วก็
อืม
ยุงนี่ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันยิ่งที่มันยิ่งสูงนี่อากาศมันยิ่งเย็นนะครับ
ยิ่งชื้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ฝนตกนี่ก็จะตกข้างบนก่อนนะพี่พี่
แดดแดดนี่จะเข้ามาแบบนี้ป่ะ หรือว่าแดดเข้ามาไม่ถึง
มันเข้าถึงนะแต่ อากาศมันเย็นกว่า
อืม
ต้นไม้มันเยอะไง
แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นกด
ก็มันชื้น
ความกดอากาศเนี่ยมันต่ำนะ
ใช่ครับ
ก็
เคยเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
อืม
ก็มีนะแบบ พวกสัตว์ร้ายอย่างเช่นหมีแล้วก็พวก
อือฮึ
เสือป่าอะไรเงี้ย
อืม
พอข้างบนนู้นเนี่ยมันจะมีพวก สัตว์ร้ายพอข้างล่างนี่มันไม่ค่อยลงมานะช่วงนี้
มันน่าจะโดนนายพรานล่าไปหมดแล้วฝั่งเนี้ย
ใช่ครับ
ซึ่งฝั่งนั้นนายพรานอาจจะยังไปไม่ถึงนะ เพราะว่าชายแดนมันไกลมากๆเลยนะพี่ๆก็วันนี้เราก็ถือโอกาสดีนะมามากันสามคนนะพี่ๆเผื่อจะเจอสัตว์ป่าที่เพื่อนเล่าก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งอีกสักพักหนึ่งก็จะเดินทางต่อเพื่อ
ใช่
ใช่
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะ เวลาที่เราเสียไปมันจะทำให้ฝนตกได้นะเราต้องแข่งกับเวลาด้วย โอเคครับ
เราก็นั่งพักกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะพี่ๆถ้าเดินต่อพวกผมก็จะถ่ายให้ดูเลยนะครับ
ครับรู้สึกว่าตอนนี้เมฆมันเริ่มจะมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะ
ไป
เริ่มจะมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่
เดี๋ยวผมก็เดินตามหลังอีกเช่นเคยนะพี่
ๆมาเด้อซื้อขวา ไม่มาแล้ว เรื่องเรียกห้องแล้วสักหน่อย
ๆใช่ อันนี้เราก็จะ ขึ้นชายแดนเนี่ยกว่าจะไปถึงนี่มันก็ต้องขึ้นเขาลงเขานะพี่
ครับ
ๆไม่ใช่ว่าเราจะขึ้นอย่างเดียวมันไม่ใช่นะ
เราต้องเดินอ้อมไปด้วยนะครับ
อ๋อไม่เดินแล้วครับ มีหลายแบบแบบ
บางทีทางมันชงมันชันนะ แต่ว่าต้องเดินอ้อมขึ้นไปฝั่งนู้นปะ
ใช่ไหมใช่ใช่
นั่นน่ะน่ะฝั่งเนี้ย
อ้อมขึ้นมา หรือเอาละนะ
ฝั่งนู้นนะพี่พี่ ตอนนี้ผมก็ปวดขามากนะพี่พี่เพราะว่า ผมเนี่ย เกิดอาการแบบ ยังไงอะ เส้นเหมือนเส้นมันยึดนะพี่พี่ ก็ถ้าวันนี้ ผมไม่ค่อยกระฉับกระเฉงบ้างก็ขออภัยขอโทษพี่ๆด้วยนะ ก็พี่ๆทางชันขึ้นแบบนี้เลยนะ
อันนี้คือขึ้นเขาสูงมากเลยพี่
ใช่
ไปเราไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยขึ้นทางนี้ดีกว่าไหม เพราะฝั่งนี้มันจะชันเกินนะเราก็จะขึ้นฝั่งนี้นะ
เอาได้ปะทางไหน
ได้นะได้
ได้ปะ มามานี่นะ นี่นะ
ฮะ มานี่ก่อนมานี่ก่อน อะไรอะ เจออะไรอะ
ไปไปไป
ไม่เจออะไรหัวอะไรโผล่ไม่รู้
ขึ้นไปเลย
ใจเย็นๆเราต้อง
มาตรงนี้นะ
อันนี้ก็
เราเบาๆนะข้างบนนะ
เจอหัวอะไรโผล่ไม่รู้หรอกิจ
ใช่
ใช่เมื่อกี้มีหัว ตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มา น่าจะเป็น
เราจะดูจากห่างๆก่อนนะ
หมอผีนะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเราก็ไม่แน่ชัดเหมือนกัน เจอไหมเจอปะ
ไหน
ไม่เจอไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เจออยู่ปะ
ไม่เจอเลยนะ
ลองลองเข้าไปใกล้ขึ้นนะครับ
ตอนแรกเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะ
เจอไหม
อืม
หายไปไหนวะเฮ้ย
เออ หายไปเลย
เอาทางนี้ก่อนพี่ ทางนี้ก่อน
หุยเสียงฟ้าร้องแล้วนะพี่พี่
ฟ้าร้องนะครับฝนใกล้ตกแล้วตอนนี้
ดูแดดออกแบบนี้นี่ฝนมาแน่ๆนะพี่พี่
เอาดูก่อน เพิ่มตามมาทางนี้เห็นแล้ว ทางนี้เห็นแล้ว เห็นไหม
แล้วเดินอ้อมข้างบนก็
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม ด้านในนะ
ไหนไหน
โอ้โหนี่นะครับเจอไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวซูมให้ดูนะ
ลองซูมเข้าไปกัน
นี่นะครับหัวคน
นึกใครไปซาเมซาเมเหรอ เฮ้ย นั่นแหละพี่พี่เห็นไหม
ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ
เออคือตัวอะไรกันแน่
เราจะค่อยๆดูเข้าไปก่อนเพราะว่า
นี่เดินอ้อมไปเดินอ้อมไป
จะได้แน่ชัดนะ
ใช่ เราจะเดินอ้อมไปนะพี่พี่เพราะถ้าเดินอ้อมเนี่ยเราจะได้เปรียบนะ เวลาเราบงเราบูอะไรนะ
เราจะได้ดักทางมันด้วยนะ
ใช่
เฮ้ย เหมือนมันทำพิธีอะไรอะ
เดี๋ยวมากลางมือเลยนะครับดูเนี่ย แล้วข้างล่างก็มีเสียงคนวิ่งนะครับ
ฟ้าร้องด้วยนะ
ฟ้าบัวกับฟ้าร้อง
น่าจะเกิดจากจากพิธีหรือเปล่า
มันน่าจะทำพิธีอะไรบางอย่างนะครับ
เฮ้ยไอหลุมนี้นี่ ที่เราเคยเอาไอโจรนั้นมา ฝังไว้ปะ
ลองเข้าไปดูไหมมาเราจะถือกล้อง ถืออาวุธดีๆนะ
มันมีเด็กอะ
เฮ้ยอะไรเหรอ
เออเอาไงดี
เดี๋ยวให้ รอดูว่า เดี๋ยวเข้าไปก็
เฮ้ยมันมอง
เข้าไปก็เข้าเข้าไปกับนกเพื่อนนกเลย
น้ำมันใช่ไหม
เป็นน้ำมันชนะเลย
เข้าไปกระชากเลยพี่ เอาเลย
น้ำมันใช่ไหม
เอาไง
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เข้าไปกระชากตัวเด็กออกมาก่อน เฮ้ยมีเด็กเลยพี่พี่ เฮ้ย
มองคุยอะไร
เฮ้ยมันเหมือนไม่ตอบโต้อะไรเลยนะ
เฮ้ยมันเฮ้ย
มึงจะเอาเด็กไปทำอะไรฮะ
ระวังด้วย
มึงเข้ามาดิ
เออเอ้ย
อ๋อมันเรียกพวกมานะครับตอนนี้มันเรียกพวกมันมา
เฮ้ย เอ้ยมันมันเรียกอะไรสักอย่างนะพี่พี่
เดี๋ยววางเดี๋ยววางเด็กไว้นี้ก่อนนะครับจะได้ต่อสู้ที่นั่นนะครับ
เฮ้ย คอยดูเด็กไว้นะ เฮ้ยเฮ้ย
มันเรียกพวกมานะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย กูเองทำไมอ่ะ ไป
ไม่ใช่ว่าตามึงเป็นเด็กนะเว้ย
เฮ้ย ปล่อยมันไป
เอามาใจนะ
ยีเท้า
เปลี่ยนเพื่อน เอาไงดีกิด
เอามีดเอามีดออกมาเลยแทงเลย
เอา
เอามาใจ
โอ๊ย
พี่เอามีดได้ตามนะพี่พี่
มันหาย
วิ่งมาข้างล่างนะ โอ้โหมันทำอะไรเด็กก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
เหมือนมันหายไปเลยกิด เอาไงดี
เดี๋ยว เราดูตัวเด็กก่อน พี่อยู่ไม่ใช่ใหญ่เลยจ้ะ
เอา ตอนนี้มันก็ได้หายไปเลยนะพี่พี่ ก็
เมื่อมันวิ่งไปข้างล่างมันจะไป
เออ
ตั้งหลักนะครับ
อันนี้ ไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นอะไรนะ
นะพี่ ถือว่าเด็กจะ โตหมดเลยนะ
เดี๋ยวผมจะลองไปดูในรูปก่อนนะว่ามันมีอะไร
ตัวร้อนปะ
ร้อนร้อน
ร้อนจีเลยเหรอ
เออ แต่ยังหายใจอยู่
มีอะไรบ้างในรูมอ่ะ
มันจะเป็นรูปโบราณอะไรทุกอย่างเลยครับ อืม
ไอ้หลุมเนี้ยพวกผมเคยเอาโจรมาฝังไว้นะ
ใช่ ยังมีศพอยู่ป่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะที่เข้าไปเมื่อกี้
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีแล้ว
มันเอาศพไปไหนวะ
ว่างเปล่าเลยแย่
เออ
เสียงาน
เมื่อกี้มันก็แรงเยอะเลยนะแรงเยอะมากๆเลย
เมื่อกี้ผมพยายามจะเข้าไปช่วยนะแต่ว่า ในมือผมนี้ต้องถือของเยอะมาก
ใช่
เพราะเพราะว่าถ้า วางไว้เผื่อมันจะเข้ามาหยิบอาวุธที่เรามีด้วยนะ
เอาไงตอนนี้รู้ว่าเราต้องเอาเด็กไป ไปลงไปในหมู่บ้านก่อน
ไปเดี๋ยวเรานำไปส่งกัน
เออต้องให้ เดี๋ยวให้พี่
ใช่ครับเดี๋ยว
นกนกแบก
เดี๋ยวผมจะเป็นคนแบกเด็กนี่
อ่ะ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยนะ
อ่ะ ไป
โอเคครับเดี๋ยวเราปิดคลิปกันนะ
ไปเลย
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ชี้ไปเลยครับ ได้ปะ